อะไรครับอะไรครับตอนนี้ครับตอนนี้เพื่อนอัดกำลังดึงยางแบบสุดวีด
ปังปัง กูมาปัง
เร็วๆ
ไอ้ปัง
ติดเล่นแล้วนะ
โอ้ยติดนู้นเร็ว เอ้ยยังได้อยู่
เอาเร็ว
ยังอยู่
มาเร็วมาเร็ว ไหนครับไหนครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย
ตังเร็ว
มาเลยตัวใหญ่โต
ตังตัง
เดินได้เร็วเร็วก็
ตัง ตังช่วยกูดิตังมันต้องก็ ไม่ต้องช่วยมันไม่ต้อง
เดี๋ยว
ตัง
นั่น นั่น จะดูไหมนะ
มันตัง ตัง กูดึงไม่ได้ตัง ตังใต้คลิปตัง
โอ้
ตังใต้คลิปเลย ตัง
ได้แล้วได้อยู่
เอาตังดีดิ
ไอ้ย่าไอ้
เดี๋ยวมึงจับซ้ายดึงขึ้นมาก่อนเร็วเร็วบนน้ำก่อน มานี่ขึ้นบก เออตังมึงอย่าดึงมานะตังเบต้าสวย
ผลงาน ของอัดนะ ไม่ใช่ของตัง
ช่วยดิกูช่วย
เอา ไอ้ย่า ใหญ่โตมโหฬาร
ยังไงเนี่ย
จับที่ปากได้ไหม
ไม่ได้
จับอัด
ไหนมึงตายหรอไหม
ทายอยู่เอา
ไปขึ้นบกมันมาเร็ว
ขาเบ็ดเอาไว้ถึงจับซ้ายถึงเอาจับห้างมานะ
เออมึงหยุด ไป แม่ยัด
ขาดเลยนะ
กาลุยเห็นไหม เฮ้ยใช่กาลุย เอาเรือเลย ยัดไปจับเลย
มาใต้ก่อนมาใต้ก่อน เดี๋ยว